สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งครับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดหล่อลอยองค์เนื้อกะไหล่ทองของวัดห้วยมงคล นำมาจะได้ดูได้ชมนะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็มีการเลี่ยมกรอบไมคอนเดิมจากวัดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามา ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ มองทะลุผ่านกรอบพลาสติกลงไปก็จะมองเห็นความลึกร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนนะครับโหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นลักษณะของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่างชัดเจนนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นลักษณะมิติของริมฝีปากบนความหนาของริมฝีปากล่างลักษณะมิติของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติของใบหูด้านข้างซ้ายขององค์พระแล้วก็ลักษณะมิติของใบหูด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือ ก็จะมองเห็นลักษณะของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนซ้ายแล้วก็มิติของท่อนแขนขวานะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้าย ก็จะมองเห็นร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ความคมชัดของนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติความลึกที่บริเวณซอกแขนขวาแล้วก็ซอกแขนซ้ายนะครับ สังเกตลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับ ก็จะมองเห็นนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวาแล้วก็มิติความหนาของฝ่าเท้าขวานะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายนานูนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับ ลักษณะของเข่าขวานานูนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวา แล้วก็ลักษณะของนิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ มิติความลึกของพิมพ์พระนะครับ สังเกตประกายที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดในการ มองเห็นนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งครับสำหรับ หล่อลอยองค์หลวงพ่อทวดเนื้อกะไหล่เงินนะครับ ในวันนี้ก็นำเอา เนื้อกะไหล่ทองนำไปได้ดูได้ชมนะครับ สังเกตที่ฐานขององค์พระนะครับ ก็จะมีตัวอักษรระบุหลวงพ่อทวดนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาของ สังกติพาดจากไหล่ซ้ายลงไปถึงบริเวณด้านหลังขององค์พระก็จะมองเห็นลักษณะของผ้าคาดเอวแล้วก็ริ้วจีวรที่บริเวณด้านหลังขององค์พระนะครับ มิติรายละเอียดของ องค์พระนะครับสำหรับหล่อลอยองค์ก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระทุกมุมทุกด้านนะครับ สังเกตที่บริเวณฐานด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมีตัวอักษรระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นประกายที่เกิดขึ้นก็เพิ่มเสน่ห์ในการดูในการชมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ความคมชัดความสวยงามของ กรอบไมคอนนะครับ ก็เป็นการ เลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ มองทะลุผ่านกรอบพลาสติกเข้าไปก็จะมองเห็นลักษณะ ภายในขององค์พระนะครับ มิติลักษณะของ องค์พระด้านในนะฮะ สังเกตด้านในก็จะกลวงนะฮะ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับ ก็เป็นการดูเป็นการชมนะครับ ในเชิงของศิลปะแล้วก็พุทธศิลป์นะครับ ดูแล้วก็เพลินไปกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สวยงามคมชัดแล้วก็ ชัดเจนมากนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆมาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ พระหลวงพ่อทวดหล่อลอยองค์เนื้อกะไหล่ทองของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ